ก็โปรยปลายลงมานะคะ เย็นๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ เย็นๆอยู่นะคะพี่ๆจ้าเพื่อนๆจ้าฝนลงมาปล่อยๆเนาะค่ะมีฝนถือหน่อยๆค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ อ่าดูค่ะ ฝนค่ะลงปล่อยๆนะคะ เห็นบ่จ้า ตะวันลงแล้วนะคะตะวันลงแล้วค่ะ อ่าดูค่ะ ฝนค่ะลงปล่อยๆนะคะ เห็นบ่จ้า ตะวันลงแล้วนะคะตะวันลงแล้วค่ะ เหมือน เห็นบ่ค่ะ ฝนตกลงมาค่ะเย็นๆนะคะ ตกมาทันละแรกเนาะค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะโทรศัพท์เนาะค่ะฝนก็แคบแคบแคบลงมาเลยนะคะเย็นๆค่ะ เดี๋ยวหาเสื้อ โปกหัวก่อน นะคะตะวันเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติก็สวยบรรยากาศก็เย็นๆ ดูตะวันลงแล้วก็สีทองสวยมากเลยค่ะ ดูมิดฝน เย็นๆอยู่นะคะพี่ๆจ้าเพื่อนๆจ้าฝนลงมาปล่อยๆเนาะค่ะมีฝนถือหน่อยๆค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ เพราะว่า หกโมงครึ่งแล้ว ไม่ใช่หกโมงครึ่งว่ะ ลืมดูซะ ก็โปรยปลายลงมานะคะ เย็นๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะตะวันนะคะ ตะวันรับขอบฟ้าแล้วค่ะเพื่อนๆฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว เหมือน เห็นบ่ค่ะ ฝนตกลงมาค่ะเย็นๆนะคะ ฝนก็ลงมาด้วยฝนลงมาปล่อยๆนะคะ ฝนตกแล้วจ้าจากสิแรงหรือบอเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะ ดูค่ะฝนนะคะฝน ตะวันก็ลงแล้ว บรรยากาศยามเย็นๆเนาะค่ะฝนปล่อยๆลงมามาแล้วค่ะเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ตะวันลงแล้ว ขอบฟ้าขอบเขาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ตะวันลงแล้ว ตะวันลงแล้ว ตะวันลงฝนก็ลงเนาะค่ะเนาะเย็นๆนะคะ เห็นไหมค่ะฝนลงแล้วฝนปล่อยๆนะคะ ค่ะ เพราะว่า หกโมงครึ่งแล้ว ไม่ใช่หกโมงครึ่งว่ะ ลืมดูซะ ทุกประท่านแรกเนาะค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะโทรศัพท์เนาะค่ะ เย็นๆอยู่นะคะพี่ๆจ้าเพื่อนๆจ้าฝนลงมาปล่อยๆเนาะค่ะมีฝนถือหน่อยๆค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ ตะวันลับขอบฟ้าแล้วจ้ะ นะคะ ท้องฟ้าก็มีฝนโปรยปล่อย โปรยปลายลงมาค่ะ เนาะค่ะเนาะดูค่ะ อ่าดูค่ะ ฝนค่ะลงปล่อยๆนะคะ เห็นบ่จ้ะ ตะวันลงแล้วนะคะตะวันลงแล้วค่ะ เพราะว่า หกโมงครึ่งแล้ว ไม่ใช่หกโมงครึ่งว่ะ ลืมดูซะ ฝนก็แคบแคบแคบลงมาเลยนะคะเย็นๆค่ะ เดี๋ยวหาเสื้อ โปกหัวก่อน นะคะตะวันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า หกโมงครึ่งแล้ว ไม่ใช่หกโมงครึ่งว่ะ ลืมดูซะ พี่จ้า บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะเพราะว่า อากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเห็นไหมคะ ตะวันลงแล้ว ฝนปล่อยๆมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเก็บวิวบรรยากาศตอนเย็นเนาะค่ะตะวันลงแล้วจ้า ตะวันลงแล้วนะคะ แต่ก็เห็นแสงเพิ่นอยู่เนาะค่ะมาแล้วค่ะเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ตะวันลงแล้ว อ่าดูค่ะ ฝนค่ะลงปล่อยๆนะคะ เห็นบ่จ้ะ ตะวันลงแล้วนะคะตะวันลงแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ บรรยากาศ เย็นๆนะคะเพื่อนๆจ้าพี่ เห็นมาจ้าพี่น้องตะวันลงแล้วหลับขอบฟ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ จะก็ดีนะคะจะได้เย็นๆเนาะค่ะลงมาเลยค่ะฝน ฝนจ้าตกลงมาเลยค่ะ เห็นไหมค่ะฝนลงแล้วฝนปล่อยๆนะคะ ค่ะ ตะวันก็จะลงดินแล้วเนาะค่ะเนาะ ตะวันรับขอบฟ้าแล้ว ตะวันรับขอบฟ้า ตะวันรับขอบฟ้าแล้ว ตะวันลงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ ฝนก็เริ่มมาเลยนะคะฝนก็แคบแคบแคบลงมาเลยนะคะเย็นๆค่ะ เดี๋ยวหาเสื้อ โปกหัวก่อน นะคะตะวันเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ ค่ะตะวันนะคะ ตะวันรับขอบฟ้าแล้วค่ะเพื่อนๆฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว ตะวันลงแล้ว ตะวันลงฝนก็ลงเนาะค่ะเนาะเย็นๆนะคะ จ้าเพื่อนๆ แต่ฝนตกโดนค่ะเย็นๆนะคะ หาผาคุ้มหัวไปอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นไหมค่ะฝนลงแล้วฝนปล่อยๆนะคะ ค่ะ มาเก็บวิวบรรยากาศตอนเย็นเนาะค่ะตะวันลงแล้วจ้า ตะวันลงแล้วนะคะ แต่ก็เห็นแสงเพิ่นอยู่เนาะค่ะ บรรยากาศ เย็นๆนะคะเพื่อนๆจ้าพี่ ดูค่ะฝนนะคะฝน ตะวันก็ลงแล้ว บรรยากาศยามเย็นๆเนาะค่ะฝนปล่อยๆลงมานะคะ ท้องฟ้าก็มีฝนโปรยๆโปรยปลายลงมาค่ะ เนาะค่ะเนาะดูค่ะ ฝนก็แคบแคบแคบลงมาเลยนะคะเย็นๆค่ะ เดี๋ยวหาเสื้อ โปกหัวก่อน นะคะตะวันเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะขึมๆมากนะคะปล่อยๆมาแล้วค่ะพี่น้อง ฝนนะคะจากสีแรงหรือบอเนาะค่ะลงมิดแหละนะคะตะวันลงแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ้ะ ตะวันรับขอบฟ้าแล้วจ้าดูค่ะ ฝนค่ะลงปล่อยๆนะคะ เห็นบ่จ้า ตะวันลงแล้วนะคะตะวันลงแล้วค่ะ ฝนก็ลงมาด้วยฝนลงมาปล่อยๆนะคะ ฝนตกแล้วจ้าจากสีแรงหรือบอเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะ พี่จ้า บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะเพราะว่า อากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ทุกประท่านแรกเนาะค่ะว่าเป็นหยังเนาะค่ะโทรศัพท์เนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ฝนตกโดนค่ะเย็นๆนะคะ หาผาคุ้มหัวไว้อยู่ค่ะพี่น้องตะวันก็จะลงดินแล้วเนาะค่ะเนาะ ตะวันรับขอบฟ้าแล้ว ตะวันรับขอบฟ้า บรรยากาศ เย็นๆนะคะเพื่อนๆจ้าพี่ ฝนก็ลงมาด้วยฝนลงมาปล่อยๆนะคะ ฝนตกแล้วจ้าจากสิแรงหรือบอเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะ ดูค่ะขึมๆมากนะคะปล่อยๆมาแล้วค่ะพี่น้อง ฝนนะคะจากสิแรงหรือบอเนาะค่ะลงมิดแหละนะคะตะวันลงแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ้าพี่จ้า บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะเพราะว่า อากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เย็นๆอยู่นะคะพี่ๆจ้าเพื่อนๆจ้าฝนลงมาปล่อยๆเนาะค่ะมีฝนถือหน่อยๆค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ ตะวันลงแล้ว